ตอนนี้กำลังจะอ่อมหวายนะครับ ขอมีดหน่อยครับมีดมีดมีดได้ไหม อันนี้น้ำยานั่งครับ ฮึบ น้ำยานั่งเราไม่เห็นอย่างครับมาแกงหวายนะครับเนี่ยจะมาออมหวายใส่ผักหวาน อันนี้กบต้มเรียบร้อยสีซั่วใช่ไหมมันหลายอย่างเนาะ ตัวนี้ก็คือไปเสร็จตำพริกเลยลูกตำพริกให้พ่อหน่อย พ่อก็ไม่เอาเยอะไปพ่อจะเอามาแกงมาอ่อมนี่แหละ อันนี้กบครับต้มเรียบร้อยแล้ว เนี่ยอีซัวเด่น เออ เออ เออครับพี่น้องต้องทับพี่สกอนเดอร์ มันห้อนครับ ฉีกซะก่อนครับพี่น้อง ฉีกให้เป็นชิ้น ครับ เพื่อจะทำชัวชัวชัวกบนะครับ เนี่ยครับ หนังกับพ่อหนังดิ มันห้อน นี่ครับบิขาออกครับ เฮ็ดให้มันเป็นสิ้นครับ แอดมินว่าอยากกินซั่วกบแต่ได้ก็ได้ซั่วให้กิน โอ้ยมันห่อนคักห่อนแน่อุบาทโพด ครับ นี่ครับซั่วกบ กบไม่ครับมันก็เริ่ม บ่ค่อยยาก
และเอานี้กองไป
เพื่อนว่ากบหน่อยซะเนาะ
เขาเบื่อเดะล่ะ
ฮะ
ข้อยว่าบ่มีแท้แท้
บ่ได้ใส่ข้าวเบื่อเด้ออมนี่ เดี๋ยวสิหูจักดอกผู้ไทยก็จะเฮ็ดวางไหนนี่นี่ตัวนี้เตรียมซัวนะครับเตรียมซัวโอ้ยหนูพริกมันเยอะแล้วเดี๋ยวเอา เอาไปใส่น้ำมันอื่นเนาะ ครับ นี่แกงครับซ้ำนี่แหละพริกอ่ะ อันนี้ครับ แกงเนี่ยไม่ได้ใส่อย่างนี้พี่น้องมาเบิ่ง ใส่น้ำปลาร้าครับ เนี่ยโอ้ย สองซ้อนพอเลยครับพี่น้องโอ้ยเปลี่ยนเลย เปลี่ยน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 เอาเนาะ ครับนี่ประมาณนี้เขาเสียวขึ้นข้างหม้อเลยครับพี่ เดี๋ยวจะมาพามาเบิ่งส่วนของเพชรไปพร้อมๆกัน แล้วกินพร้อมๆกันครับแอมมี่ยูเปิดใส่ก่อนเฮ้ เปิดตัวนี้บ่
แม่น
เขาปิดแก๊สบ่ลูก ใช่ไหมลูก
มีเครื่องเครื่องใส่เครื่องค่ะ
อ๋อหมุนตรงนี้ด้วยใช่ไหม
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งที่ค่ะ
เอาพี่เจนทำไมไม่ได้ พี่เจนเฮ็ดให้พ่อกันนะละ ป้าตาแล้วเค็ม
แก๊สเบิร์ด แป๊บนึงค่ะ
อย่าว่าเก็ตเบิร์ดดิ
แป๊บนึงค่ะไม่หมดค่ะเปลี่ยนแก๊สครับ
อ๋อ เอา เอาเก็ตเบิร์ดดีสิ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แป๊บนึง
เอามาพี่ก่อนครับ
ได้แล้วค่ะพ่อ
เอาเปิดให้พ่อเลยนะ
อ่า
เปิดให้พ่อเลยอันนี้ผักแพรวครับ ผักแพรวนี่คือจะใส่สัวอย่างเดียวได้พี่น้องพี่น้องเคยเห็นผักแพรวบ่ เนี่ยพี่น้อง อันนี้ผักแพรวนะครับ บึ๊บใส่นี่ เนี่ย พริกขัวเขาใส่ตอนที่นี่ พริกขัวต้องใส่ครับ ใส่เบิดถุงบ่เคยอยู่เผ็ดกว่าบ่ ครับอันนี้ข้าวคั่วเขาจะใส่เด้สัวเขาจะใส่ข้าวคั่วน้ำเด้ ครับนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เขาเรียกสัวนะครับ อันนี้ก็สัวกบเคยกินว่าสัวกบไปที่นี่ ต้มใส่คา ต้มใส่คาใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดต้มหัวคา มันสิบ่ข้าว ขันว่าต้มใส่คา อิหยังกับสร้างต้มปูต้มปลากันคาคาไปว่าไรหัวคาต้องหัวคาแก่ดิพี่น้อง โอ้โหอย่าว่า คอยใส่ผงนัวจะข้าวมาเด้อ พอใส่หลายแบบเส้นสนิท ส่วนต้องใส่ประมาณพวกนี้ อันใส่น้ำปลาแดกเขาไปข้างอยู่อันนี้มันไม่เข้ากันเด้ใส่น้ำปลาแดกว่าเข้ากัน อันนี้เรียบร้อยนะครับสัวกบ หาถ้วยใหญ่ๆมาใส่เลยนะครับ แม่ลงมาไปบุนี่ ครับอันนี้ซั่วครบเรียบร้อยครับล่างก็ได้แป๊บเดี๋ยวเบิ้งเลยครับเบิ้งหน้าตามาเลย ใส่ตัวใหญ่ๆเลยแบบที่นี่ อันนี้ก็คือสิเป็นปอมพี่ยิ้วถามว่ามีข้าวเบื่อบ่ พวกมันมีอันนี้อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวเด้อแป๊บเดียวนะครับผ่าก็เด้อ ย่างมะเผ็ดเลยว่าใส่อีก ย่างพริกมะเผ็ดครับ นี่ครับพี่น้องใส่น้ำปลาแดกเรียบร้อยไม่ได้ใส่ชูรสไม่ได้ใส่หยังขันออมพอพี่จะใส่ยังสี่นะครับ ขึ้นปุ๊บนี่ก็จะเอาผักหวานเอาคามาใส่อ้วนเอา หวายมาใส่เลย เดี๋ยวก่อนหวายต้องลงก่อนครับผักหวานใส่น้ำข้น เนี่ยครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้หวายซับซับเรียบร้อยเพราะพี่เห็ดเรียบร้อยเบิดบ่ได้บ่ได้เห็ดให้ มันนี่ขึ้นยากก็ได้ขึ้นเห็ดครับเนี่ย พี่น้องป้องปลาย เห็ดก็ลงพร้อมกันเลยครับพี่น้อง ล่างเรียบร้อยเห็ดนี่ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อ นี่ครับ เสียบแน่นอนพี่น้องจะใส่น้ำหลายเห็นน้ำกินใส่น้ำหลายมันลวง ผัดลวงแล้วมันเป็นเจ้าลาวตัว นี่ครับ ครับนี่ครับหน้าตานะครับ ครับพี่น้องเด้อ มานี่ก็จะใส่ตัวนี้ได้บ้าง เห็นไหมครับก็ลืมซะละลืมแนวใส่ อันนี้ข้าวเหนียวเอามาตั้งแต่ทั้งบ้านอย่าลืมเด้อแต่ว่าเขาอยู่มันฮ้อนๆนี่ผักหวาน ผักอีตูเอาผักขาเขาได้ไปเดี๋ยว โอ้โหครับพี่น้อง ลูกเต้าสมาเอามาหลายกระดอกเดียวผักขางามปลูกเองเด้
จักแม่นตัดแก่ให้
เขาเห็นว่าเปลี่ยนไงเนี่ยเปิดแล้วเอาจานมาพอจะตัดหา เวลาตัดใส่เกียงเขาบดเขาบดตัดแบบนั้นบดตัดแบบนี้ นี่ นี่ ซ้ำนี่ ครับน้อง ครับ แกงหวายครับ แมนบอกอยู่
อ่อมบ่
ออมหวาย โอ้
แกงนี้แกงนี้ใส่ข้าวเบื่อ
ใส่ข้าวเบื่ออยู่ข้าวเบื่อแล้วใส่ข้าวเบื่อแล้วเอิ้นออมก็จะว่า อันนี้ว่ามันข้าวเบื่อได้พี่น้องข้าวแป้ง ผู้ไทยสิมากินข้าวแป้งเด้ข้าวแป้งนี่เป็นหยัง
อืม
เขาจะเรียกข้าวแป้งเพราะว่าเขาจะใส่อัน ใบไม้ ใบไม้ที่มีกินผู้ไทยซอบ ย่ามแรงเขาจะปลูกกระเทียมไว้ เขาเรียกตำใส่กระเทียมแล้วก็ไปตากแดดไว้มันแห้งครับ แล้วก็มาใส่แกง อันผักกระแยงที่เขาจะเอาสิตากแดดแล้วเขาจะบ่ค่อยกินผู้ไทยเขาจะบ่ค่อยกินผักกระแยง ครับ โอ้เอามาแก่ครับโอ้เขาตัดแก่น้อยหน่อยเนาะเขาตัดบ่เป็น
ก็จั่งว่าแก้ให้
ครับพี่น้องนี่ดี ครับ กินน้ำกันเด้อห่อนหลาย เพราะพี่ห่อนครับมือนี้ เฮ็ดกับเข่าวครับสองอย่างเลย บ่มีงานลำอีกเฮ็ดกับเขาไปยังสั่นเลยพี่น้อง งานลำกับวันที่เก้าเด้อ วันที่เก้าที่กระนวลนะครับอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับ แล้ววันที่สิบเอ็ด ยุกูแก้วครับสิบเอ็ดยุกูแก้วเด้อ อุดรธานี เหมือนมันอยู่จังหวัดใดเนาะกูแก้วสิว่า อยู่อุดรครับบ้านพระเอกนกพงศกรนั่นแหละครับ แต่อยู่บ้าน ยังกับบ้านยาง เราสวนกล้วยครับ ประมาณนี้เนาะ เอาอีตูใส่บ่บ่ใส่ก็ได้ใส่แต่นี้ก็พอ ขึ้นไปอายขึ้นไปยังมาเบิ่งกัน มีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้แต่เสียบให้ ต้องซิมมันก่อนเลยเนาะน้ำมันเนี่ยอะไร ผ่านบ่ น้ำจางอยู่ ครับแป๊บนะครับ ใส่จานไปเลยเรียเลยข้างล่าง ครับอันนั้นซั่ว ซั่วกลบนะครับ ครับ ใส่ผักหวานมาใส่ด้วย ผักหวานมาใส่นะครับ ก็จะเอาผักขามาลง เป็นไงครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อน เป็นว่าเก่งอ้อจอ นี่ครับ ผมไปเบิ่งใกล้ๆก็ได้ตอนไหนแอดมินยิว นี่เห็นไหมมานี่แอดมินยิวก็จะว่าคือว่าใส่ข้าวเบื่อแต่ว่ามันก็เป็นข้าวเบื่อได้ถึงพี่ยิว เอา เอาเขาย้ายที่เขาไปไว้ไหนอ่ะ ตาย ของคอยไปใส่บัตร เขาเขาย้ายเฮือนไปดิยิว นี่นี่ข้าวแป้งครับนี่ข้าวแป้งเฮ็ดเป็นก้อนแม่สิล่ะ นี่ก้อนสิครับก้อนข้าวแป้ง เอื้นแท่นข้าวเบื่อครับไม่ได้ตำยากนี่บดใส่เลยครับ บดใส่เลยนะครับ บดใส่เลยนะครับ ใส่สองก้อนพอครับ เนี่ยครับเรียบร้อยคอยบังเดอร์ คอยบังครับ แนวเสียบแนวนัว ตัวนี้คือพร้อมที่กินเลยพี่น้องนี่ อ้อมหวายครับ ใส่ผักหวาน ใส่เห็ดหูธรรมดาเนี่ยใส่เห็ดบด น้องพี่ยิวเนาะ แต่ว่าตอนนี้หาผักบุเห็ดบดบ่ได้อยู่ในเพื่อขมวง ร้อยเขาเบื่อมันสุกเหนือปุ๊บก็ได้เลยนะครับ เนี่ยครับพี่น้อง โอเคป่ะครับ นี่ผักขาใส่กินมันจะกินหอม
โอ้ย เดี๋ยวสิบ่ได้กิน
ฮะ
อย่าแม่นบ่ได้กินซะ
เกิดแม่ไม่ได้กินกับมันขวมสิบ่ นี่ครับ ครับเรียบร้อย พี่ยูปิดแก๊สได้เลยนะครับพี่ยูครับ เนี่ยผักขาใส่เรียบร้อย เป็นที่เรียบร้อยระหว่างอาหารค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นที่เรียบร้อยเนี่ยครับออมหวาย กับ ซั่วกบ แม่ลงมาไป ฮะ
ยังบ่เห็น นะครับพี่น้อง
เดี๋ยวไปละงามบอ หน้าตาโอเคไหม
โทรเอิ้นแม่บัดนี้พี่น้อง
ฮะ
โทรเอิ้นแม่
โทษแม่ต่อ เราอย่างมาไม่น้อย เพราะว่ามันนอนหลับประสันเราอะ มันนอนหลับแบบนี้ เราจะไปได้กี่มั้ยเออจะได้ว่า ผมตื่นก่อนมานั่ง ใส่อะไรเนี่ย มันไม่ได้
ซั่วพอไหม
บ่ได้ ต้องเอาถ้วยใบใหญ่กว่านี้หรือเอาใบนี้เราก็ยกไปเลยบอกพี่อยู่อย่างนั้นก็ได้นะ
หรือจะใส่อันนี้
ครับมันจะขวมป่ะ เอามาต่อเท่าเรียวนะ เออใส่ถั่วนี่ก็ได้เลยพี่ยูเนาะ
ได้อยู่ เนียน
จะให้เขาล่างเขา นี่ครับ ก็จะเอา ซัวกบใส่เลยนะครับ ใส่สองอย่างก็ได้ได้เลยพี่ยูนะแป๊บนึงนะ
นี่ครับพี่น้อง เกือบแม่นบ่ได้กินซั่นเขาเจ้า
ได้ป่ะ
เกือบแม่นง่อม
เขาจะว่าป่ะ มีผู้ว่าอยู่ป่ะ
แม่น
โอ๊ยเกือบไม่ได้กินปี มันเห็นแห้งหมดเนาะพี่เลย โอ้มันเหลือด้วยเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้ให้ซุ้มมันนี่ก่อน ตักไปซุ้มอยู่พุ่นมันนั่นบ่ กินเบิดเฮือน เลิศ วายครับพี่น้องอีซ่ายเนาะอีวางเลย คือบ่มีน้ำก็จะสิวายเนาะ ออมเขาจะบ่อยมีน้ำหลายเด้อครับ ตอนหวาย เห็นบ่ มันอยู่มักตอนหวายบ่ นะครับ โอ้ยพี่น้องมีซ่อนบ่ นี่ไว้ที่อีกนี่ดิ เขียนไอเดียสิ เขียนก็ครับพี่น้องบ่ใส่น้ำหลายใส่น้ำหลายมันบ่นัว อันนี้เข่าเข่านี่เอาที่เข่าไปเลย เอาซ้อนมาเลยเนาะ เดี๋ยวพ่อเอาโทรศัพท์ก่อน ไปอยู่ที่เย็นไหมอยู่ที่ห้องแอร์ก็ดีที่ไหน เขาเปิดแอร์ไหมล่ะ
เนี่ย
บ่เอาเขามาเอามาได้ ก็ได้นะ น้ำมาด้วยพี่น้องน้ำมาเบิ่งด้วย สัวกบนะครับสัวกบ ก็อย่าบีเปียกหมดเลย อะไรลูก
กบ กบค่ะ
ฮะ
พ่อถามว่าพ่อแกงอะไรคะ พี่ค่ะ
กบกินที่นี่ไหม โอ๊ยไม่ไม่นี่ข้าว เอาชุดคอนเสิร์ตแล้วมันจะออกกล้องไม่เอา
มาแม่พี่เอก
พี่เอกไปเด้อ
พี่เอกพ่อเรียก
เอนี่ก็ได้เด้อล่ะพ่อ
เนาะบ่แอบเอาไม่ยังนี่ละ นี่หันพัดลมมากกว่าฝาก โอ้ยห่อนครับห่อนเนี่ยครับนี่ฝาก เล่นถึงสุดๆแม่ล่ะค่ำพอจะมาห่อนแท้เอาเอาซ่อนซ่อนไม่พอในหล่ะอย่าเอาซ่อนยาวเด้อ ป้าเอาซ่อนสั่นๆมันจังสดแซ่บ ขันเอาซ่อนยาวนี่มันสีสดแบบ มันเป็นยังไงมันขวางปากแม่ดู ที่พ่อค่อยมาเป็นซ่อนยาว
เอายาวไหมมาให้ข้อยแหน่ มันต่างกัน คนเรามันมักต่างกันเดะ
เมียนบ่
แม่น
พอวางสุดเปอร์เซ็นต์นั้นส่วนยังไหม ขอขึ้นมาหอนครับที่พี่น้อง ตายคือซื้อบาท คันผมเฮ็ดอ้อมนั่นอ้อมนี่คนก็สิเบิ่งอยู่บ่คือคนเบิ่งจะคนนี่ถามเนี่ยเพราะอะไรสดนี่
ร้อยกว่าท่านครับ
บ่ร้อยกว่ายุนบ่เออใครอยู่ เป็นนังจะวางสั่นติ ย่านพี่น้องบ่เบิ่งเฮ็ดเอากินก็ได้ ตามภาษาเนี่ยนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็เด้อสดเบิ่งก่อนจักจางไปเค็มเนี่ย อีบอกอีแม่ เปื่อย ผู้ห้า
แม่น
นี่มันนี่บ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอบอันนี้ครับ แซ่บครับลูก โอ้ยแซ่บนะ ซุมอยู่ประเทศนอกกินฮอดบ้านบ่ ซุมมัน อยู่กรุงเทพกินฮอดบ้านบ่ ซุมอยู่ต่างจังหวัดกินฮอดบ้านเจ้าของบ่เห็นบ่
ครับ อันตำปลานะครับ ครับตำปลาครับขอบคุณปลานะครับ ครับเดี๋ยวถ่ายข้างนอกนะครับ ครับกลับบ้าน
เอา สิบ่กินเนื้ออะไรอยู่บัดนี้
เบิ่งพ่อกินซะก่อน
เบิ่งพ่อกินซะก่อนมา อื้อหือ ลำบากเลยเนาะ เออจะกิน ลงอะไรพี่น้องที่นี่ยิ้วสิกินข้าว แอดมินยิ้วสิกินข้าวลงมาบ่ลูก ลงมายัง มันซ่อนมาพี่น้องมันนี่ แซ่บอีดีตัวแซ่บบักคักเลย